โทนี่ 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 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety นะครับ วันนี้นะครับก็ได้รีโนเวทบ้านนะครับ จัดนะครับคือเอาของบางส่วนนะครับออกไปแล้วก็ย้ายไปไว้ที่ห้องของแม่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ มีช่างมาติดหลอดไฟแต่ห้องของโอ๊ตยังไม่อะไรเลยนะครับ ยังรกเหมือนเดิม
กาดีกว่า
เริ่มต้นจากการ
บริการ
เปลี่ยนหลอดไฟนะครับแล้วเดี๋ยวทาสี
ยังมือ
แต่ว่าต้องขนของอันนี้ออกให้หมดก่อน ห้องรกน้อยเนอะตัว <laughs> พ่อปีกำลังจะย้ายเปลี่ยนเตียง
อ๋ออ๋อ
เปลี่ยนเตียงแล้วก็ทาสี
อ๋อ
น่าจะใช้บริการตั๋วนะกาเดี๋ยวให้น้องสาวติดต่อไปเนาะ
อ่า
มีงานไหนก็ที่ว่าไปติดอะไรเหรอแอร์
ครับ
เมื่อไหร่เอ่ย
ที่ น่าจะ
เดือนนี้
เหลือนี่หลังสงกรานต์มั้งครับเนี่ย
หลังสงกรานต์กี่อะไรอย่างก็ที่บอกว่า300ตัว
อ่า
ที่ไหนนะเมืองทอง
อ่ากรุงเทพครับภาคกลาง
อ๋อกรุงเทพอ๋อ
ภาคกลางกรุงเทพนะครับ
อ๋อได้แอลเนาะได้ไปแอลตัว
อ่า เนี่ยจะอยู่เมื่ออย่างเงี้ย
ติดแอร์ตั้ง300ตัวนี่น่าจะไปเก็บกี่คนอะ
<laughs> สามคนครับ
อ๋อไป3คนก็ทำวันละได้ประมาณกี่ตัววันหนึ่งอะ
ใน10กว่าตัวนะครับ
อ๋อ10 ตัวก็เร็วอยู่อุ้ยเร็ว10ตัวต่อวัน เท่ากับว่า
เพราะมันเอ ใหญ่ๆแล้วก็สิบ เพราะมันเหมือนเอบ้านนะ
10ตัว1วัน10ก็โอ้โหอยู่เป็นเกือบเดือนเหมือนกันเนาะครึ่งเดือน
ครับ
เนาะ
เห็นไหม
แล้ววันนี้เดี๋ยวติดประตูแต่มันก็
ครับ
เย่ดีใจ
ครับเดี๋ยวเลย
แต่ประตูนี่เห็นหันน้องสาวบอกว่า นี่แบบได้มันก็ไม่มีเครื่องเจาะ
ครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวต้องรอดูประตูนั่นก่อนเลยถ้ามันยาวอาจจะได้ตัดอย่างครับ อืมเพราะประตูเนี่ยมัน
อ๋อโอเค
อันปีซื้อมามัน2 คูณ 8เลยมั้ง
อ๋อมาหงเหมือนกัน
กว้าง ยาว
ซื้อ
ยาว2 เมตรหน้ายาว2 เมตรหน้ากว้างอยู่80 เซนครับ
อ๋อเพราะซื้อตามแบบที่มันมีขายตามที่ร้านเลยอ่ะ
อ๋อ
อืม
ต้องลองวัดประตูนะ
เป็นประตูเราไป
อ๋อโอเค
อาจจะได้ตัดอยู่ครับผมดูแล้วนะ อาจจะได้ตัดอยู่
อ๋อโอเค แต่ต้องยกมาก่อนแล้วตัดข้างบนนี้มันก่อน
อ่า
โอเค อ๋อมีเครื่องมือมามันก่อน
เดี๋ยวลูกพี่จะเข้ามาอยู่ครับ
อ๋อโอเค แต่ว่าข้างหน้าประตูหน้าที่เป็นล็อกนี่ บ่ได้มันก็เห็นน้องสาวบอกว่าไม่มีเครื่องมือ
ครับไอ้ที่จ่อไว้ในสายเลยครับไอ้ที่จ่อไว้
เออมันจะอยู่ข้างล่าง มันบ่ได้เจาะเลย มันบ่ได้เจาะมาจากห้าง
อ๋อถ้าเหมือนจ่อเลย
บ่ได้เนาะ <laughs> มันมีเครื่องนั่นแหละ
ต้องเหมือนมีเครื่องไง
ก็ต้องรอ
ตอนนี้เครื่องจ่อของมันในเฉพาะครับถ้าเป็นประตูนะครับ
อืม โอเค อยู่ข้างบน
ที่ไหนครับ
อยู่บนห้องชั้น3ครับ ห้องรกหน่อยเนอะ ครับ สวัสดีครับ
ไปเขาไอ้เจ๊เขา อันนี้ก็ไล่ใช้ว่า
อันนี้มันจะต้องมีรีโมทตัวกะครับ
ตัวนี้ใจนี่หมด
อ๋อ แต่ว่ามันต้องมีถ่าน
มีฐานครับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวไป
เปลี่ยนสีปั๊บปั๊บแสงปั๊บปั๊บตรงนี้อันนี้หมดครับ
หาซื้อ
มันล่างไงหลายคนหน่อย
นะครับ ในการรีโนเวทหรือว่าปรับปรุงห้อง ของรอบนี้นะครับ น่าจะเป็นล่าสุดแล้วล่ะครับเนาะ เราก็จะไม่ได้ตกแต่งห้องอะไรหรูหรามากมายนะครับ ก็เปลี่ยนหลอดไฟเป็น LED ที่เป็น ระดับปรับ สีนะครับ หลอดไฟนี้นะครับ มันจะเป็นหลอดไฟปรับ3สีมีแสงสีขาวนีออนนะครับ แล้วก็แสงเหลืองนวล แล้วก็อีกแสงหนึ่งน่าจะเป็นแสงที่นะครับ เหมือนเขาว่าจะเป็นอีกแสงหนึ่งนะครับ แล้วก็จะใช้รีโมทนะครับ มี รีโมท นะครับ ปรับความเข้ม ของแสงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีแสง3แบบนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่ ก็ ห้องน้องสาวโอ๊ตเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่า ห้องโอ๊ตครั้งแรกนะครับ ที่ใช้รีโมทในการเปิดไฟเนาะ แต่ว่าปกติแล้วชอบไฟเหลืองนะครับ ถ้าไฟนีออนจะแสบตา เวลาตื่นนอนเนาะ เวลาสมมติว่าเราสะดุ้งตื่นจะเข้า ห้องน้ำแบบนี้เราก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เพราะว่าสายตาเรายังปรับไม่ได้นะครับเนาะ ในส่วนของห้องของก็จะรกแล้วของมันจะเยอะนะครับ เรารู้สึกว่ามันเยอะเพราะว่าขนไปแล้วหลายรอบแล้วก็ยังไม่หมดสักทีนึงนะครับ เตียงนี้ก็จะยกออกนะครับ ตู้ก็จะต้องยกออกให้เหลือแค่ ตอนนี้มีตู้เสื้อผ้าอยู่ 1 ตู้ 2 ตู้ และ 3 ตู้นะครับ ทำให้ห้องดูแคบลงใช่ไหมครับ ก็อาจจะต้องเอาออกไปบ้าง แล้วเราจะตอนแรกจะซื้อเตียง2ชั้นแบบสำเร็จ นะครับ ความจุดประสงค์ของโอ๊ต คือเรามีความรู้สึกว่าอยู่แบบหอพัก นะครับ เรารู้สึกเหมือนว่าจะอยู่แบบหอพัก ทีนี้ โอ๊ตจะไปนอนชั้น2ข้างบนเตียงนะครับ แล้วชั้นที่อยู่ด้านล่างโอ๊ตกะว่าจะใส่กระเป๋าเดินทาง ซึ่งกระเป๋าเดินทางโอ๊ตมีหลายใบ นะครับ เราก็ไม่ได้ทิ้งก็เก็บไว้นะครับเนาะ ก็เลยกะว่าประมาณนี้แล้วก็แต่งห้องออกแนวแบบ เป็นคล้ายๆกับการเดินทางแบบนี้นะครับยังไม่รู้เลยนะครับแล้วก็สีห้องนะครับน้าชายโอ๊ตรับปากว่าจะมาช่วยทาสีห้องให้นะครับ ซึ่งที่โอ๊ต plan ไว้โอ๊ตอยากให้สีห้องเป็นสี two-tone นะครับมี2สี ก็คือชั้นบน เป็นอีกสีหนึ่งชั้นล่างเป็นอีกสีหนึ่งแบบครึ่งต่อครึ่งห้องอะไรประมาณนี้ครึ่งของฝาผนังนะครับก็รอคอยติดตามในคลิปต่อๆไปอีกนะครับมันก็คงต้องใช้เวลาอีกหลายวันนะครับเพราะช่างเขาก็ไม่ว่างนะครับช่างนะครับ เราต้อง organize หรือว่าจัดเวลาให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าช่างเดี๋ยวเขามีงานเยอะนะครับเนี่ยเมื่อกี้ถามไปว่าไปติดตั้งแอร์ที่กรุงเทพ300ตัว300เครื่องนะครับ ที่บริษัทของ น้องเขาบอกว่าเซ็นทรัลนะครับเนาะอาจจะเป็นโรงแรม นะครับโรงแรมเซ็นทราแบบนี้หรือเปล่านะครับเนาะ นะครับก็จะมีของที่รกเยอะแยะมากมาย magazine นะคะอุ้ยเนี่ยนะคะ magazine โอ๊ตมี magazine นี้ในราคาไทยอยู่ที่595บาทนะครับได้ซื้อโอ้โหตอนนั้นซื้อนะครับก็เป็นแบบว่า ป้าแชร์นะครับ เป็นชีวประวัติของป้าแชร์ตั้งแต่ยุคที่โด่งดังจนถึง ตอนนี้ป้าแชร์ยังมีชีวิตอยู่นะครับก็เหมือนกับการออกคอนเสิร์ตต่างๆก็จะมีในส่วนของเครื่องสำอางเอ้ยไม่ใช่เครื่องสำอางก็อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็โอก็เก็บไปหลายส่วนแล้วมันจะมีเครื่องสำอางที่อยู่เป็นชั้นในตู้เสื้อผ้าทั้ง2ตู้นี้ขนออกไปหมดแล้วนะครับได้ไป56ถุงนะครับ ถุงโอ๊ตเคยทำคลิปแล้วก็ทำไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็เป็น2ตู้นี้นะครับแล้วก็ตู้นี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับเป็นส่วนของสูทนะครับเป็นเสื้อ แนว ทางการนะครับเนาะ อ๋อ นะครับเห็นแล้วก็รู้สึกว่า เหนื่อยแทน นะครับรู้สึก เหนื่อยใจที่จะแบบว่า มาจัดห้องใหม่นะครับแต่ว่าต้องทำยังไงได้เนาะ แล้วก็ต้องทำคนเดียวด้วยแหละในการจัดของเพราะเราจะรู้ว่าของมันมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ นะครับก็ หลายคลิปแล้วนะครับหลายเดือนด้วยล่ะ ใช้เวลาคือแบบจริงๆห้องโอ๊ตไม่รกนะครับห้องก็ปกติดีแต่พอดีโอ๊ตได้เขาเรียกว่าเซ้งนะครับ อุ๊ยน้องบราย อุ้ยหน้าเหลืองเลยอ่ะ <laughs> มันโดนแบบแสงแดดนะครับ แล้วมันก็เก่านานมากแล้วตุ๊กตาบลายนี่เป็นของแท้นะครับ เป็นของแท้เก็บไว้เนาะ เป็นที่ระลึกนะครับ ตอนนี้คงไม่มีใครฮิตแล้วล่ะ นะครับแล้วก็ ไม่ได้รกอะไรเลยนะครับก็สะอาดปกติดีแต่พอดีร้านโอ๊ตนะครับเรียกได้ว่า เจ๊งนะครับในช่วงโควิดก็เลย ย้ายของที่เอาไว้ตกแต่ง ในร้านนั้นนะครับเป็นโชว์รูม นะครับเอาไว้รับงานไว้แต่งหน้า แล้วก็มีชุดส่วนตัวของโอ๊ตที่ปล่อยเช่าแบบนี้นะครับเจ๊งไปแล้วก็เลยขนของทั้งหมด บางส่วนนะครับ ประมาณ 60-70% แบ่งไปให้น้าชายที่ลำปางนะครับเนาะ แล้วก็หลายอย่างนะครับก็จะเหลือบางส่วนนะครับเอามาไว้บนห้องที่นี่หมดเลยนะครับมันก็เลยทำให้ห้องรกนะครับ แล้วก็โอ๊ตแพลนว่าตรงนี้นะครับ บริเวณนี้เดี๋ยวเรายก magazine ทั้งหมดนี้นะครับออกไปซึ่งโอ๊ตเคยมี magazine ประมาณ1,000 กว่าเล่มไปฝากที่บ้านเพื่อน นะครับเพื่อนก็ยึดไปแล้วนะครับเสียดายมาก นะครับมีหลายๆแบรนด์เนาะ สะสมมาตั้งหลายปีเนาะ พอสุดท้ายแล้วก็ตกไปเป็นของคนอื่นซะงั้นนะครับกะว่าจะมี ห้องสมุดของตัวเองแบบนี้เนาะ ตรงนี้นะครับก็จะมี ชั้น นะครับลิ้นชักสำหรับตู้ลิ้นชักสำหรับใส่อุปกรณ์เกี่ยวกับการเย็บผ้านะครับเย็บปักถักร้อย มีหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยววันหลังคลิปต่อไปโอ๊ตจะเปิดให้ดูนะครับใน วันหน้านะครับจะเปิดคลิปให้ดูแล้วก็โอ๊ต plan ว่า อาจจะต้องยกตู้ออกไปแล้วเดี๋ยวโอ๊ตอยากจะมีจักรเย็บผ้า ไว้ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับว่า โซนการทำงานเล็กๆของเรานะครับเนาะ มีจักรเย็บผ้าที่เป็นจักร จากบ้านนะครับไม่ใช่จากอุตสาหกรรมซึ่งมันสามารถหิ้วไปไหนก็ได้สังเกตได้ว่าลมนะครับจะพัด ปลิวอยู่ตลอดเวลาเลยอันนี้เป็นลมมาจาก นะครับประตูนะครับที่เปิดอยู่ นะครับซึ่งมันเป็นลมเย็นแบบธรรมชาตินะครับ แล้วชั้น3นี้จะไม่ค่อยมียุงนะครับ ถ้าเปิดประตูทั้ง4บาน ห้องของแม่นะครับแล้วก็ห้อง โอ๊ตด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะได้รีโนเวทแล้วมีความสุขเล็กๆอยู่ที่บ้านนะครับเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับมาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปต่อไป นะครับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับ